สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมี มีด ใช้งานและก็มีดที่น่าสะสมนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆก็ ขึ้นรูปมาจากเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินนะครับเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนที่เป็นวงกลมนะครับไม่ใช่เป็นแผ่นนะครับ ตัวนี้เกรดจะเป็นเกรดดีกว่าแบบ ใบเลื่อยตัดหินแบบเป็นแผ่นนะครับ แบบวงกลมที่เขาไปติดกากเพชรนะครับ ตรง เขาเรียกว่าอะไรตรงคมตรงหยักที่เขาทำเป็นเหลี่ยมๆไว้ครับเขาจะติดกากเพชรแต่ว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก แผ่นวงกลม นะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กที่มีความแข็งความเหนียวนะครับดีกว่าเหล็กแหนบนะครับดีกว่าเหล็กแหนบดีกว่าเหล็กใบผันไถใบจอบหมุน ดีกว่าเหล็กสปริง ดีกว่า เหล็กบาเลื่อยใกล้เคียงกันเหล็กบาเลื่อยดีกว่า เป็นเหล็กอยู่ในกลุ่มเหล็ก L6 นะครับ เป็นเหล็กเกรดดีดีกว่าเป็นเหล็กเกรดดีนะครับ ยังราคาเดิมนะครับราคาเดิมราคา 1,900 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ก็จะมีแบบผิวไฟแล้วก็แบบขัดขาวนะครับชุดนี้ซองจะเป็นซองสีเทานะครับ ส่วนด้ามทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นด้ามไม้พยุงทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูเล่มที่1กันนะครับ เล่มที่1เป็นงานผิวไฟ คำว่าผิวไฟก็คือด้านบนจะเป็นรอยนะผิวเหล็กนะครับผิวธรรมชาติผิวดิบผิวเหล็ก เป็นสีดำแล้วเราก็มาเปิดคมขัดขาว ตัวนี้จะเป็นงานเปิดคมกึ่งเงานะครับกึ่งเงาเห็นไหมครับมันจะเงาแต่มันไม่ใช่เงากระจกมันจะเป็นกึ่งเงา ความยาวของใบมีดเท่ากันหมดทุกเล่ม ความยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้ว กว้าง 2.1 นิ้วสันอยู่ที่ 5.5 มิล ตัวนี้เป็น safeguard ทองเหลือง กันมือลื่นเข้าไปหาคมมีด safeguard ทองเหลืองส่วนด้ามไม้พยูงสวยงามมาก ด้ามเป็นด้ามไม้ชิ้นเดียวกันนะครับไม่ได้ต่อ ที่อื่นเขาจะเอาไม้2ชิ้นมาประกบเหมือนกับ full tang นะครับ ราคา 1,900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาดูครับซองใส่มีด ครับใส่แล้วก็สวยงามประมาณนี้นะครับ ผมชอบเสน่ห์ของด้ามนะครับ สวยมาก เล่มที่2ก็เป็นงานผิวไฟครับ ด้ามไม้พยุง ตัวนี้จะเป็นสีเข้มมีลายแดงนิดๆนะฮะ ขนาดเท่ากันนะครับเป๊ะนะครับ เล่มที่3เป็นงานทิ้งผิวไฟ เดี๋ยวมาดูด้ามครับ นี่ด้ามสีเข้มนะครับออกโทนมืดโทนดำแต่ว่ามีลายแดง ขาดนิดๆนะฮะ อีกด้านครับ ด้ามเนี่ยเป็นส่วนของแก่นไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นแก่นไม้ แข็งเหนียวนะครับไม้พยุงนะ ต่อไปครับเป็นงานผิวไฟ ความยาวอยู่ 9.2 กว้าง 2.1 เท่ากันผิวไฟเนี่ยสันจะอยู่ที่ 5 มิลนะครับ 5 มิล เพราะว่าเราปาดผิวเขาออกเนี่ยถากผิวเขาออกเป็นผิวขาว เนี่ย สันมันก็จะลดลงมานิดนึง แต่ถ้าเป็นผิวไฟอ่ะ สันจะอยู่ที่ 5.5 สวยงามมากนะครับ มาดูด้ามครับ ตัวนี้เป็นสีแดงสดแดงเข้มแล้วก็ มีคาดดำเป็นเส้นเป็นเส้นสวยมาก สวยมากสวยจริงๆครับนี่ครับ เสน่ห์ของไม้ท่อนเดียวไม้ชิ้นเดียวกันนะครับ ถ้าเอามาประกบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทั้งสองด้านแต่เนี่ยเห็นไหมครับลายมันจะต่อกันประสานกัน สวยงามมากนะครับ ใส่ซองใส่มีดเสร็จก็จะสวยประมาณนี้ครับ แบบขัดขาวก็มีอยู่3เล่มผิวไฟมี3ขัดขาวมี3เล่มที่5ครับ ดูด้ามครับ นี่ก็สวยมากนะครับสีแดงสดนะครับ มีลายเส้นสีดำนิดๆคาดเข้าไปนะครับ เนี่ยเสน่ห์เนื้อไม้เสน่ห์ไม้พยุงนะครับสวย แต่งด้ามก็สวยนะครับเว้านูนเว้า เซฟการ์ดทองเหลืองเก็บงานดีมากดูครับ เงาเนียนกิ๊กเลยนะครับ เล่มที่6ครับ เหมือนกันเปียบนะครับ ด้ามครับ ลายสวยสดนะครับ อีกด้านครับ ชุดนี้นะครับทุกเล่มนะครับฝักสี เทานะครับ เอาละครับเพื่อนๆชอบแบบผิวไฟหรือขัดขาวทักทายมาได้นะครับเล่มละ 1,900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ